สวัสดีค่ะ วันนี้ก็วันที่2ของงาน Cruises Outside Lounge นะคะ ก็พบกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงตอนนี้ค่ะ งาน Cruises Outside Lounge วันที่2สนุกมากเลยนะคะ แล้วก็มีคนมากกว่าเมื่อวานนี้ เพราะอะไรก็เพราะว่าวันนี้มีมวยนะคะ แล้ววันนี้ก็เข้าใจว่าคนก็อาจจะมีเวลาว่างมาเที่ยวกันได้เพิ่มมากขึ้น ซึ่งว่าในส่วนนี้นะคะเป็นส่วนที่คุณรัตดาได้ขยาย นอกจากมีเวทีใหญ่ตรงนั้นแล้วก็มีเวทีเล็กทางด้านนี้นะคะก็คือมีการแสดงนะคะเรื่อยๆ แล้วก็ที่สำคัญวันนี้นะคะจะมีการทำพิธีสะเดาะเคราะห์นะคะดิฉันขออนุญาตอ่านนะคะว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาชีวิตนะคะเสริมบารมี โดยจากพระครู ประโชติบุญญาภรณ์นะคะ ซึ่งมาจากประเทศไทย วัดถ้ำดาวเขาแก้วค่ะ อำเภอหมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะคะ ดิฉันก็จะไปดูนะคะเป็นการประกอบพิธีหุงสีผึ้งแบบโบราณนะคะ ดิฉันก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันก็ดีนะคะ แล้วก็จะมีการอธิษฐานจิตแผ่บารมีด้วย ก็จะฝากเพื่อเป็นมงคลชีวิตต่อท่านผู้ชมที่ไม่ได้มานะคะ และอย่าลืมนะคะปีหน้าถ้าว่างเข้ามาเที่ยวกันทุกท่านนะคะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชาบิดามารดา ที่เลี้ยงเรามา จนเติบใหญ่ บูชาครูบา อาจารย์ที่ท่านบันดาลวิชาให้ไว้ บูชา อย่างนี้
ภยวินาสายะปริตังปรูธมังคลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพโรควินาสายะปริตังปรูธมังคลังสาธุอุกาสะอารัธนังกโรมิ
นาเมตังสเมตาปทัน ตัง อวิคิตจิตาปริตังพนัน ตุ สักเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเต จันตลิเค วิมาเน ทีเปม ตารุวนาคาหะเนเคหวัทุมหิเขนเต ภุมมาจายันตุเทวาชละทละวิสเมยขคันธพนา คันติทันตา สันติเกยังมุนิวะวรจนังสาทโวเมสุนัน ตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโลอายัมภทัน ตา ธัมมัสสวนกา โล อายัมภทันตา อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ สัมพุทเท อัตวิสัญจทวาทสัญจสหัสเกปัญจสัตสหัสสานินามเนตาอันสรายาติเวสสหัสเกวิสติสัตสหัสสานินามามิสิรสะสหังเตสังธัมมันจะสังฆันจะ ทะเรนะนะมามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสัมเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเส สะโต วิกาชันตุอุปัฏฐวานโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัมปทานโมการัสเตเจนะวิธิมิโหมิเตชวา เสวนาจะภาลานังปันดิตานันจะเสวนาปูชาจะปุชนียานังเอตัมมังคารมุตตมังปฏิรูปเทสวัสโสจะปุเพจะกตปุญญาตาอัตสัมมาพระมปาริสัจจาเทวาสัทธมนุสาเวสุงธรรมปริสัจจานังเทวานังสัทธังสุตวาพระมปโรหิตาเทวาสัทธมนุสาเวสุงพระมปโรหิตานังเทวานังสัทธังสุตวามหาพระมาเทวาสัทธมนุสาเวสุงมหาพระมานังเทวานังสัทธังสุตวา ปริตา เทวาสัทธมนุสาเวสุงปริตาภานังเทวานังสัทธังสุตวา ปมาณภาเทวาสัทธมนุสาเวสุงอาปมานาภานังเทวานังสัทธังสุตวาอาภัสราเทวาสัทธมนุสาเวสุงอาภัสรานังเทวานังสัทธังสุตวา ปริตสุภาเทวาสัทธมนุสาเวสุงปริตสุภานังเทวานังสัทธังสุตวาอาปมาณสุภาเทวาสัทธมนุสาเวสุงอาปมาณสุภานังเทวาสมังอาทิตถาคเตนะอิทังปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยถาจักขาสังกยมุนิสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิทัมปิธัมเม รัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยังพุทธเสโทปริวันนเยสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาอุสมาธินาเตนะสโมนเวจติธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอัตสตังวสัทธาจาตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทากินายาสุขตาสสาวกาเอเตสุทินานิมหาภลานิอิธัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปโยตามนัสสาทาเหนะมิกามิโนโคตมสาสนามิเตปฏิปตาอมตะมิติ ชยานสนาคตาพุทธาชาตเวมารังสวาหนังจตุสัจจาสปังรสังเยติวิงสุนราสภาตันหังปราทโยพุทธาอัตวิสตินายกาสามเพปฏิทิตาไมหังมัตเกเตมุนิตายภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายภาวิตายภหุลิกตายยานิกตายวัตุกตายอนุทิตายปริตายสุสมาราตายเอกาตสานิสังสาปาติกังคากตเมเอกาตสสุขังสุปฏิสุขังปฏิโภชตินปาปะกังสุปินังปัสสติมโนสานังปิโยโหติอมโนสานังปิโยโหติเทวตารังคันตินาสาธิวาวิสังวาสัตตังวากรรมติสุวตังเจตังสมาธิยติโวภวันโตวิปัสสิตติอสัมมุโหกาลังกโรติอุตริงาปฏิเวชันโตกามโลกุปโคภาสิตังอภินันตุติเมตตายภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายภาวิตายภหุลิกตายยานิกตายวัตุกตายอนุทิตายปริติตายสุสมาราตายเอกาทสานิสังสาปาติกังกากตเมเอกาทสสุขังสุปฏิสุขังปฏิโภจตินปาปะกังสุปินังปัสสติมโนสานังปิโยโหติอมโนสานังปิโยโหติเทวตาราคันตินาสา
ติวาวิสังวาสัทธังวากมติตุวตังเจตังสมาธิยติโมขวันโนเวปสีตติอสัมโมโนติเมตายภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายภาวิตายภหุเลกตายยานิกตายวาตุกตายเอกาทสานิสังสาปาติกังคาติธรรมโวจะภะคะวาอาตมนาเตภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอปัฏฐังวากมติตุวตังจิตตังสมาธิยติโมขวันโนเวปเสตติอสัมโมโนกาลังกโรติอุตริงอาปติวิชันโตพระมโลกุปโคโหติเมตายภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายภาวิตายภหุลิกตายยานิกตายวาตุกตายอนุติตายปริจิตายสุสมาราธายเอกาทสานิสังสาปาติกังคาติธรรมโวจะภะคะวาอาตมนาเตภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันตุติ ตายภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายภาวิตายภหุลิกตายยานิกตายวัตุกตายอนุติตายปริจิตายสุสมาราธายเอกาทสานิสังสาปาติกังขากตเมเอกาทสสุขังสุปฏิสุขังปฏิภุชตินปะปะกังสุปินังปัสสติมยาภิงขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายภาวิตายภหุลิกตายยานิกตายวันตุกตายอนุทิตายปริจิยายสุสมาราธายอิเมนาเตภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันตุติ ปิโสภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังปิโย
ภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตังจาตาริปุริสยุคานิอาถปุริสโภคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโย ตันเตนะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมปิโยติตาสารังติงโทรัมปนาลวกมาธรรมทาจยาขังกันติ
Welke bent u?